บวรออนทัวร์ชวนมาอธิษฐานขอพรพ่อแก่ยักษ์ จักสานย่านตอไห่ ไหว้พระนอนเจดีย์ประเพณีตักบาตรเทโวที่นี่ ชุมชนคุณธรรมวัดควนนอก หมู่ที่สอง ตำบลควน อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานีจ้า ชุมชนคุณธรรมวัดควนนอก เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันด้วยความสามัคคี มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรม และการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ด้วยระยะทาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร จากตัวเมืองปัตตานี โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง ปัตตานีนราธิวาส ถึงบ้านปาลัด และเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข สี่ศูนย์หกหนึ่ง อีก สอง กิโลเมตรก็จะถึงค่ะ วัดควนนอกมีสถานที่ที่น่าสนใจมากมาย มาถึงแล้วต้องเดินขึ้นเขา สักการะเจดีย์วัดควนนอก โบราณสถานที่น่าสนใจ จากนั้นไปไหว้พระนอน พระพุทธรูปปางไสยญาติขนาดใหญ่ และบริเวณใกล้ๆ มีพระพุทธบาทจำลองที่สร้างมานานกว่าร้อยปีค่ะ อธิษฐานขอพรพ่อแก่ยักษ์ ซึ่งชาวบ้านตำบลควนเชื่อว่าสามารถปกป้องกันภัยได้ค่ะ เดินลงจากเขาเข้าชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่กุฏิที่มีสีสันสดใส ลายเส้นงดงาม สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากค่ะ ชุมชนวัดควนนอก ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาปลูกข้าว มีโรงสีของชุมชน ไว้บริโภคหรือขายเพื่อสร้างรายได้ และยังมีฟาร์มตัวอย่างในพระราชดำริ บ้านคอกกระบือ เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งผลิตพืชผักอาหารที่ปลอดภัยจากสารพิษ จากนั้นไปเรียนรู้ภูมิปัญญาชุมชน งานจักสานย่านตอไห่ ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้จากเชือกธรรมชาติที่เหนียวและทนทานค่ะ
ย่านเตาไหนี่ถ้าอยู่ที่น้ำหรือว่าอยู่ที่ชื้นมันจะเหนียวมากอะค่ะ ความโดดเด่นของเชือกก็คือมันเหนียวแล้วก็ทนอะค่ะ
สูดอากาศให้ชื่นใจ นั่งรถไปฝายชะลอน้ำบ้านช่องเขากันค่ะ ทานน้ำจากธรรมชาติรินไหล ที่นี่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชุมชนค่ะ เที่ยงแล้วเมนูวันนี้มีแกงบอน แกงขี้เหล็ก น้ำบูดูผักลวก ขนมโคน้ำกะทิ อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ ชุมชนวัดควนนอก มีโฮมสเตย์ในป่ายาง พักผ่อนท่ามกลางวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ต้องมาให้ได้นะคะ
คือว่ากิจกรรม ที่เด่นๆของตำบลควนคือมีกิจกรรมประเพณีลาสังแห่ตัวจมพุก จะจัดกิจกรรม วันพืชมงคลของทุกปี สำหรับการสนับสนุนก็ ทางอบต.ร่วมกับ ทุกหมู่บ้านจัดกิจกรรมแล้วก็มีการ แข่งขันการประกวดกัน
กิจกรรมประจำปี เมื่อเวลาออกพรรษา ที่เราเรียกกันว่า วันตักบาตรเทโวโรหณะ ที่วัดควนแห่งนี้ได้จัดเป็นประจำทุกปี ได้มีพุทธศาสนิกชนทั้งที่ใกล้ที่ไกล มาร่วมในการ ตักบาตร เทโวมีจำนวนมากขึ้นทุกปี
ชุมชนคุณธรรมวัดควนนอก หมู่สอง ตำบลควน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ชุมชนเล็กๆที่น่าอยู่ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ประเพณีวัฒนธรรมที่น่าค้นหามีมากมาย ชุมชนอยู่ร่วมกันได้ ด้วยพลังศรัทธาและสามัคคี แวะมาที่นี่กันนะคะ